พวกเขาไม่ใช่มนุษย์ แต่ก็ไม่ใช่สัตว์ประหลาด ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของซีลิก เซเล็กซ์ จากดาวกราวีนา 9 โลก กลางพื้นดินน้ำแข็งที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเอาตัวรอดได้ เราได้พบสิ่งมีชีวิตประหลาดสองตนนี้ ผิวหนังซีดเงา ร่างสูงโปร่งแข็งแรง ดวงตาไร้ลูกตาดำ และท่าทางเหมือนกำลังสื่อสารกันอย่างมีระบบ พวกเขาคือซีลิก เซเล็กซ์ เผ่าพันธุ์ที่อาศัยอยู่ในมิติที่มนุษย์ไม่เคยเข้าถึง ถูกค้นพบครั้งแรก โดยยานสำรวจไร้คนขับ เมื่อไม่นานมานี้ อาหารของพวกเขาคือแมลงพลังงานสูง Void Beetles แมลงที่ดูเหมือนบินได้ด้วยแรงสนามแม่เหล็ก มักปรากฏตัวพร้อมๆ กับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ และเชื่อกันว่าเป็นแหล่งพลังงานสำคัญ ที่ซีลิกใช้เสริมสร้างกล้ามเนื้อและความสามารถในการเดินทางข้ามมิติ มีทฤษฎีหนึ่งเชื่อว่า พวกเขาอาจไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจากดาวเคราะห์อื่น แต่เป็นเงามิติของมนุษย์ในอนาคต ที่วิวัฒนาการจนไม่ต้องพึ่งคำพูดอีกต่อไป ภาพนี้ถ่ายจากโครงการลับ IEVEIL 07 ในเขตขั้วโลกใต้ โดยกล้องที่สามารถจับแสงนอกสเปกตรัมมนุษย์ได้เท่านี้ถึงจะมองเห็นพวกเขา คุณคิดว่าพวกเขามาเพื่อสังเกตมนุษย์ หรือเพื่อเตือนเราอะไรบางอย่าง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างซีลิก เซเล็กซ์ สิ่งมีชีวิตนอกขั้วโลกใต้ สิ่งมีชีวิตต่างดาว เรื่องลี้ลับ รู้สึกอย่างไรบ้างกับสิ่งเหล่านี้ คลิปนี้เผยแพร่เพื่อการเรียนรู้และศึกษาทางวิทยาศาสตร์ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรแสดงไว้ใต้โพสต์ได้